มันเหมือนจะตื่นเต้น แต่ไม่ตื่นเต้น แต่ในความไม่ตื่นเต้นมีความตื่นเต้นอ่ะ มันมีเสน่ห์ลึกลับอ่ะ ก็เลยบอกไม่ถูกว่าหนังเรื่องนี้มันมีมูทโทนของความน่าค้นหา
เรื่องนี้ก่อนจะรีวิว ผมอยากรู้ว่าจริงๆมันมีข่าวมาสักพักไหมวะทำไมอยู่ดีโปรแกรมนี้ ก็มาโปรโมท ก่อนหนังจะเข้าได้ไม่กี่เดือน แล้วเราก็ตื่นเต้นเพราะว่า casting แต่ละคนเนี่ย โอ้โห เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้น จริงๆ Dune เป็นโปรเจกต์ที่มีมาสักพักแล้วหรือเปล่า
คือบ้านเราไม่เป็นข่าวอีกมากกว่า แต่ Dune มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่มีคนตามเยอะอยู่แล้วด้วยตัวต้นฉบับที่เป็นนิยายเนี่ยมันก็มีแฟนประจำเยอะมาก ซึ่งมันเป็นนิยายเก่าแก่ตั้งแต่ ยุค หกสิบ ในปี หกห้า น่าจะไม่ผิดของแฟรงค์ เฮอร์เบิร์ต ตัวที่เคยทำเป็นหนังมาก่อนเนี่ย คือบ้านเขาก็ไม่ดังนะหนังก็ถือว่าเจ๊งระดับถล่มทลาย
ไอ้นี่หมายถึงภาคก่อนใช่ไหม
เรื่องก่อน
ภาคเก่าภาคเก่าต้นฉบับ
ไอไอตัวเก่าเลยตัวเก่าเลย
เวอร์ชัน
อ่า
แต่เป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่ต่อ
เรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน คือมันเหมือนเป็นเป็นโปรเจกต์ที่มีแฟนประจำเยอะแฟนเดนตายใช้คำนี้ดีกว่า ที่เขารอดูเขา ติดตามตั้งแต่ตอนที่มันเป็นหนังสืออะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเป็นโลกที่น่าสนใจอ่าก็ถือว่ามันเป็นหนังสือที่ไซไฟแฟนตาซีที่ มันมีความซับซ้อนทางเนื้อเรื่องสูง มีตัวละครมีการสร้างโลกที่น่าสนใจ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ๆของมนุษย์โลก ผ่านเรื่องราวของตัวละครในนิยายตัวนี้ได้ หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าดูแล้วก็สามารถ remind ได้ถึงโลกความเป็นจริงนะ มันก็เลยกลายเป็นหนังสือที่รับการยอมรับกันสูงมาก ตัวหนังเองเนี่ย นอกจากเวอร์ชั่นปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็มีคนพยายามจะดัดแปลงนิยายเรื่องนี้ให้เป็นหนังหลายครั้งมาก เป็นมินิซีรีส์ก็มี แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ในฮอลลีวูดอะที่มัน วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ว่ารอว่าจะมีใครกล้าทำหรือดัดแปลงแล้วมันดีอย่างที่แฟนหนังสือต้องการอะไรเงี้ย จริงๆข่าวเยอะนะ ทั้งทีมนักแสดงทั้งตัวผู้กำกับเองทุกอย่างมันเลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามองมาก
ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ Dune มันคืออะไรแล้วมันทำไมดูละม้าย Star Wars จังเลย
เขาก็บอกว่า จอร์จลูคัสเนี่ยเขาก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างมาจากหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะ ที่เอามาทำ Star Wars นะ แต่จริงๆแล้ว Dune เนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์สังคมโลกในยุค หกสิบ ที่พูดถึงธุรกิจน้ำมัน
แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติจากประเทศที่ด้อยพัฒนา
ใช่ ถูกต้อง นี่แหละคือคอนเซปต์ที่มันตีความจากความเป็นจริง แล้วก็แปลงมันให้กลายเป็นโลกแฟนตาซีโลก คือจริงๆมันไม่ใช่โลกแฟนตาซีต้องใช้ว่าเป็นโลกไซไฟที่เป็นโลกอนาคต คือในตัวหนังในหนังสือจริงๆอ่ะมันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นเป็นที่มา แต่ว่าตัวหนังภาคเนี้ยตัวหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่เล่า ก่อนที่จะเกิดเหตุที่ดาวอาราคิสเนี่ยมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเยอะมากก่อนที่มาถึงดาวดวงนี้แต่ตัวหนังเนี่ยมันโฟกัสที่ตัวละครของพอโดยตรงมันเลยไม่ให้ detail ที่มาที่ไปหรือตัวละครอื่นมากมายนักซึ่งก็ยังมองว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่านี่เป็นเรื่องของพอตอนนี้เรากำลังติดตามชีวิตของพอ เท่านั้นเรื่องราวก่อนหน้านี้เรื่องของต้นตระกูลโคตรง่าวช่างมัน
สรุปคือจริงๆแล้ว Dune มันเล่าพอหลักของมันคือพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เวิงว้างแต่มีทรัพยากรที่เป็นที่หมายปองของกลุ่มอำนาจ
ใช่
หลายๆกลุ่มอำนาจ
มันบอกว่าทรัพยากรอันนั้นน่ะ ที่มันเรียกว่าสไปซ์เนี่ย
เอ่อใช้ในการเปิดจักรวาล
คือทุกสิ่งทุกอย่างนะไอ้สไปซ์เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในจักรวาลมันเอามาใช้แทบจะเป็นยาเสพติดที่ทุกคนหลงไหลอ่ะแล้วมันมีที่เดียวบนจักรวาลคือดาวอาราคิสที่นี่ด้วยนะมันเลยกลายเป็นว่าทุกฝ่ายเนี่ยต่างแข่งแย่งชิงดีกันเพื่อจะครอบครองทรัพยากรชิ้นนี้ให้ได้ดาวดวงนี้ให้ได้โดยที่ไม่ได้สนใจว่าที่นั่นจะมีใครอยู่มาก่อนกอบโกยอย่างเดียวแล้วมันก็เลยกลายเป็นการวางแผนกันทุกอย่างเพื่อจะ ทำร้ายกันฆ่ากันหาผลประโยชน์อะพูดง่ายๆจากดาวดวงนี้กันหลายฝ่ายมาก
อืม
สองคำตอบก่อนแต่ละคนดูแล้ว ชอบไม่ชอบ
ผมรู้สึกว่าให้ผมปิดชื่อปิดอะไรนะให้ผมนั่งดูหนังเนี้ย
<laughs>
ผมก็เดาถูกว่า ผู้กำกับคนเนี้ยกำกับหนังเรื่องนี้มันเหมือนหนังไซไฟที่เขากำกับมาทุกครั้งเลย แล้วผมบอกได้เลยว่า ผมติดฟอร์มในการโฉงฉางในหนังไซไฟอวกาศที่โฉงฉางแล้วกันถามว่า ชอบไหมรู้สึกกินยากนิดนึงไม่ได้กินยากถึงขนาดว่าโอ้โหผมไม่อร่อยว่ะมันรู้สึกว่าเออต้องค่อยๆกินนะค่อยๆดูไปตามเขา ถ้าเกิดจะรีบกินแบบเขาเดี๋ยวเขาตีมือนะอะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆกินเหมือนเชฟเขาปรุงช้าเขาเนิบเป็นเคฟป้าเฉอยเลยเฉอยมากคือแบบว่าเออผมก็รอมาสักทีสิมาสักทีสิโอ้โหลบกันปั๊บปั๊บบังปึ้งชั่วโมงหนึ่งมันยังไม่ลบกันเลยแต่ว่าโอเคมันก็สมการรอคอยผมชอบฉากมันดีไซน์ได้ดีมากอย่างตอนที่บุกถล่มกันนะตอนกลางคืนมันบุกเข้าโจมตีโหผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเออมันดีว่ะถึงดีว่ะไม่คิดว่าเออพี่ก็กำกับแบบนี้ได้นี่หว่าแบบว่ามันมันโอ้โหระเบิดตูมตามมัน สวยมากเลยนะเป็นการรบที่แบบว่าเออชอบฉากแอคชั่นของมันมากแต่นั่นแหละ รู้สึกว่าจังหวะมันเนิบไปนิดหนึ่ง ในการไปทีละ step ทีละ step ทีละ step อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่ชอบความรวดเร็วอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับเรื่องนี้แล้วกัน
ในสไตล์ของภาพนะเขาบอกว่ามันเป็นจักรวาลหรือโลกที่มันเงียบมันเวิงว้างมิ่ง ขนาดที่มันเงียบขนาดนั้นนะ
อืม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 
เราจินตนาการได้อยู่ว่ามันมันเห็นความยิ่งใหญ่และความเหงาของของจักรวาลอันยิ่งใหญ่แล้วก็มีคนเล็กๆที่ทำดำรงชีวิตอยู่ในนั้นเนาะ ท่ามกลางทะเลทรายความเหงาความเวิงว้างความยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งการฉากแอคชั่นก็ตามมันก็ ยิ่งใหญ่แต่ช้าช้าแม้กระทั่งการรบกันฉากที่ตีกันแบบเผชิญหน้ามันก็ยังดูช้า แต่ว่าในความช้ามันมีความเคลื่อนไหวและยิ่งใหญ่อยู่ก็เลยว่าเป็นสไตล์ที่
อืม
ที่คนอื่นเขาหลับนะแต่เราชอบแล้วก็ดูดูความ ดีไซน์ของงานดีไซน์อ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นหนัง ไซไฟแบบแปลกๆแล้วกัน มันอาจจะไม่คุ้นตาด้วยหนังยุคปัจจุบันแล้วกันที่ อย่างที่บิ๊กใช้คำว่าโฉงฉางอะถูกต้องแล้ว ความรวดเร็ว ความเข้าใจง่าย วิธีการเล่าเรื่องแบบที่เราคุ้นเคยอะมันไม่ใช่หนังเรื่องนี้ หนังมันเน้นที่ mood and tone เรื่องของอารมณ์ ความเวิ้งว้างว่างเปล่า ความน่ากลัว ความน่าขนลุก ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเออมันได้ผลนะกับการที่เราเห็นภาพประมาณนี้ แต่ว่าอารมณ์หนังความสนุกอ่ะมันคนละแบบกัน แต่เราก็สามารถติดตามเนื้อเรื่องได้ไง
อืมผมพูดตรงๆไอ้ชั่วโมงแรกนี่ผมแบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> ผม
<laughs>
จำชื่อยังจำไม่หมดเลยมึงมากันอีกแล้วเหรอนี่ตกลงใครเป็นทาสใครเป็นบริวารใครเป็น
ใครธรรมะอาธรรมใครเป็นศัตรูใครเป็นมิตรจริงใครเป็นตัวร้าย
ใครเออโอ้โห ตีกันมั่วเลยโอ้โหมึงเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทำอะไรกันเนี่ยมึงจะทำอะไรกันมึงมาที่นี่กันทำไมอะไรเงี้ยคือแบบมันไปถึงเรื่องจิตวิญญาณมนต์ดำอะไรก็มีนะรู้สึกว่าเออมันเยอะว่ะเยอะใช้ได้ว่ะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายเท่าไหร่
มันเยอะโดยที่ไม่ให้ detail เลยนะ คือมองส่วนหนึ่งอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ในในสำหรับคนที่อยากรู้ว่าตัวละครพวกนี้มันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงบ้าง เรารู้หลวมๆ อาจจะฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นคนดีหรือเป็นผู้ร้ายหรือมาช่วยหรือเป็นฝ่ายเดียวกันหรือเป็นศัตรู หรือมีความมุ่งหมายยังไงกันแน่ แต่มันผูกไว้คร่าวๆด้วยโครงเรื่องบางอย่าง เรามองว่ามันยึดโยงอยู่ที่ตัวละครอยู่แค่ตัวละครหลักแค่ตัวเดียวเลยนะ คนอื่นเนี่ยหนังไม่ค่อยให้ detail เท่าไหร่ ยังแอบหวังว่า part ทู มันจะให้ detail มากกว่านี้ด้วยพูดถึงว่าตาม
<laughs>
part หนึ่งเนี่ยตามเรื่องนี้อ่ะจริงๆตามรู้เรื่องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่แอบอยู่เยอะมาก สิ่งที่มันยังไม่เล่าอ่ะเยอะมาก ซึ่งถ้าใส่เข้ามาหรือเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็น่าจะทำให้โลกมันนี้มันน่าหลงไหลมากขึ้นนะ ตัวละครอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้เราเห็นคนที่โผล่มาโดยที่เราไม่รู้ว่าเขามาทำไมเยอะมาก หลายตัวละครมากเลย หรือเขามีจุดมุ่งหมายยังไง หลายตัวละครมันจะเป็นอยู่ในภาวะอย่างนั้น ยกเว้นตัวของพอเนี่ยที่เรารู้สึกชัดเจนที่สุดว่าเขาเป็นใคร ตระกูลของเขาอ่ะสามคนเนี่ยชัดเจนมาก พ่อแม่ลูกเนี่ยชัดเจนมาก กับการที่การดำรงอยู่ของตัวละครสามคนนี้อยู่เพื่ออะไร แล้วมันมีอุปสรรคอะไรทำให้ความฝันความหวังเป็นไปไม่ได้ หรือภารกิจของเขาที่จะต้องทำต่อจากนี้คืออะไรอะไรเงี้ย มองว่าจุดจุดสำคัญอยู่ที่พอ แต่สิ่งแวดล้อมอ่ะ ตัวละครแวดล้อมอ่ะ มันอาจจะมีความสำคัญด้วยไงเรายังมองว่าเออโลกที่เขาสร้างไว้มันเชื่อมโยงกันไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าโดยที่ยังไม่ให้ detail มากพอจะทำให้เราเห็นคนอื่นนอกจากตัวละครหลักสามคนนี้คิดว่าภาคสองมันจะอธิบายเพิ่มขึ้นหรือขยายโลกนี้มากขึ้นว่าเรื่องร้ายหรือใครที่อยู่เบื้องหลังหรือแผนร้ายมันคืออะไร จะมีใครมาเกี่ยวข้องอีกมันก็มองได้หลายแนวนะคือหมายถึงว่าถ้าเราตามเรื่องนี้ตาม part one เนี่ยก็เข้าใจระดับหนึ่งเพราะเราตามตัวละครของพอ แต่ว่าสิ่งที่มันเกริ่นไว้ต่างหาก มหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ระบบการปกครองที่มันพูดถึงระบบจักรวาลที่มันพูดถึง ระเบียบจักรวาลที่มันพูดถึงหรืออ่าแม้แต่สไปซ์ที่มันพูดถึงว่าเป็น วัตถุดิบว่าเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็น detail ของเรื่องพวกนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันจะทำให้ภารกิจของพอง่ายขึ้นหรือยากขึ้นก็คือเรื่องพวกนี้แหละก็มองว่าถ้ามันขยายความซึ่งคิดว่าต้องขยายนะเออในภาคสองเนี่ย ต้องขยายความให้คนดูเข้าใจหน่อยนึงว่าไอ้ระบบจักรวาลของมันคืออะไรเพื่อที่จะ ปูพื้นฐานเราหน่อยว่าพอกำลังเจอกับอะไรพอกำลังสู้กับอะไรถ้ามัน สามารถทำให้คนดูเข้าใจได้ว่าโอ้โห จักรพรรดิคือมหาอำนาจที่น่ากลัวที่สุด พอต้องเก่งขนาดไหนวะถึงจะไปต่อกรได้ หรือการให้ความสำคัญกับสไปซ์ว่านี่คืออะไรมันสำคัญขนาดไหนเนี่ยการที่ทุกคนมันลุมแย่งกันเนี่ยมันทำให้พอต้องเผชิญกับอะไรบ้าง มันอาจจะทำให้เนี่ยเราสามารถเข้าใจเหตุผลของตัวละครได้มากขึ้นเข้าใจเหตุการณ์ที่พอจะต้องเจอได้มากขึ้นก็เป็นได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังยังมองว่าตัวหนังเนี่ยมันก็แค่พูดถึงการแก้แค้นอย่างเดียว ในภาคนี้นะภารกิจของพอคือการแก้แค้นนะอย่างอื่นเรายังไม่เห็นชัดเจนกว่านั้น
เออ มันมีตัวละคร big name เยอะนะในเรื่องนี้แต่ผมแบบรู้สึกเสียดายว่าเขาให้ detail มันน้อยไปหน่อยหลายๆตัวเรารู้สึกผูกพันกับมันน้อยไปหน่อยทั้งๆที่บทเขามาดีนะบทความสัมพันธ์ที่เออความสำคัญเขาน่าจะมีอะไรสำคัญแหละแต่ background ที่อะไรเขาให้หรือไอเซตเงื่อนไขโลกว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเป็นอะไร detail เรารู้น้อยเรารู้แต่การพัฒนาอารมณ์ด้านจิตใจหรืออะไรต่างๆ และความเป็นไปเป็นมาเหมือน coming of age ของพอลเท่านั้น แต่เรารู้เงื่อนไขหรือโลกของ Dune ได้น้อยไปนิดหนึ่ง คือมันไม่ใช่ไม่ดีนะ หลายๆองค์ประกอบมันตื่นตาตื่นใจนะ สงครามอย่างเงี้ยผมชอบมาก หรือความขัดแย้งไอ้ตัวร้ายผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันมีมิติบางอย่างว่ะ ตัวร้ายมันก็น่ากลัวว่ะ พ่อของพอลนี่ก็เฮ้ย น่าสนใจว่ะ Oscar Isaac มันเท่ว่ะ เป็นราชาที่เท่ว่ะ มันปกครองคนอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออเขาให้ detail ในเรื่องนั้นนะเขามุ่งไปแต่พอพอพออย่างเดียวแล้วก็ flashback แบบ ไปอีกมิติเป็นทวิภพอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเยอะไปหน่อยนิดนึงแต่ว่าเสียดายเสียดายไม่ใช่ไม่ดีแต่เสียดายเพราะว่าน่าจะไปลงกับตัวละครอื่นให้น่าผูกพันมากกว่านี้อีกนิดนึง
ไม่ความท้าทายของมันมันทำสำเร็จหรือเปล่าไงปริศนาที่มันใส่ไว้แม้กระทั่งตัวแม่เอง ที่ไม่บอกอะไรบางอย่าง
เออเออเออใช่เออบอกน้อยบอกน้อยเหมือนกันนะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีความลับรู้เหมือนรู้อนาคตรู้ล่วงหน้าจึงมีกระทั่งพ่อที่มีมีปริศนาที่ดูแลพอเป็นพิเศษ เนี่ยมันทิ้งปริศนาว่าพอมันจะทำอะไรกันอยู่ เหมือนเหมือนมันรอว่าประการจบแล้วพอก็จะกลายเป็นนักรบหรือเกิดเกิดเกิดสงครามอะไรบางอย่างที่ปริศนาที่
อืม
ที่วางไว้เนี่ยมันทำกับเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าว่า เราต้องดูภาคสองเพื่อแก้ปริศนาในใจของเราให้ได้เช่นอีตัวหนอนเองมันต้องพา อีแฟนมันเองอีกที่มันเจอใน <laughs> คู่รักมันอีกที่เจอในในในฝันแล้วก็มาเจอตัวจริง
คุยกันสามคำนี่จะเป็นแฟนกันเหรอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันสามคำ
แล้วมันต้องทิ้งไปรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นอะไรหรือเปล่าหรือว่ามัน
<laughs>
ไอ้ปริศนาพวกนี้มันทิ้งไว้ให้เราแล้วเออมันก็น่าดูน่าจะเข้าสู่ part สองที่รอดูว่าปริศนาพวกนี้จะถูกแก้ใน part สองหรือเปล่าไงหรือว่ามันเล่าไม่รู้เรื่องวะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันหมายความว่าหนังมันทำสำเร็จนะ คือหมายถึงว่าคนดูเข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในในภาคนี้ไม่ได้คลุมเครือขนาดนั้น แต่ปริศนามันมีเยอะมาก คนดู ดูเสร็จแล้วต้องต้องการมากกว่า แสดงว่าหนังมันทำสำเร็จนะ หลายตัวละครโผล่มาให้คนจดจำถึงเราจะไม่เข้าใจ detail เราไม่ได้รู้ลึก detail ของเขา เราเห็นผู้นำในเผ่าทะเลทราย โอ้ยแม่ง character นี้เจ๋งว่ะ มันต้องมีเรื่องต่อแน่ แต่ยังไม่เล่า เรื่องของหลวงพ่อเองก็เหมือนกัน โอ้โห เป็นผู้ปกครองที่เท่มาก เจ๋งมาก เราอยากรู้เรื่องเขา เรื่องแม่อีก มีทั้งเรื่องพลังพิเศษ มีทั้งอะไรต่อมีอะไร แม่ก็น่าสนใจ คือหนังมันหยอดความน่าสนใจไว้เต็มไปหมดเลยอะเรื่องหนอนทะเลทรายก็เหมือนกัน มันคืออะไรวะ ทุกอย่างมันกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนดูหมดเลย โดยที่หนังยังไม่ให้ detail ด้วยซ้ำไปนะ นี่คือ นี่คือถือว่ามันทำความสำเร็จมากเลยนะ นอกจาก detail ที่เกี่ยวตัวพระเอกนะ ตัวพอนี่เยอะมาก detail เยอะมากหลายอย่าง ทั้งภาวะภายในภาวะภายนอก ทั้งความแข็งแกร่งอะไรทุกอย่างมันให้ detail เยอะมาก ตัวละครอื่น แม้แต่ทหารคู่ใจที่รับบทโดย Jason Momoa โอ้โห character นี้มันโคตรเจ๋งเลยว่ะ เราอยากเห็นอีก เราอยากรู้จักคนคนนี้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย คือทุกตัวละครจะมีความรู้สึกแบบนี้หมดเลยไง นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า หนังมันประสบความสำเร็จมากในการสร้างความอยากรู้อยากเห็นให้กับคนดูนะ
มันต่างนะเปรียบเทียบเลยนะกับ Star Wars เลยนะ Star Wars ตัวหนังสือขึ้นมาบอกแม่งทุกเรื่องเลยนะ <laughs> แล้วก็เล่าไปตามตัวหนังสือนะ
แต่อ่านไม่ทันอ่ะ
ไม่ คื
<laughs>
มันน่าสนใจนะ คือพอมันเป็นหนังที่มันเป็นไซไฟหรือเป็นแฟนตาซีเนี่ย การที่มันมี voice over เล่าหรือมันมีเทคขึ้นบอกเล่า มันเป็นการ mindset คนดูอ่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายไง เพื่อจะนำคนดูเนี่ยเข้าไปสู่โลกใหม่ที่มันกำลังเกิดขึ้น ถามว่า Star Wars ถ้าไม่เล่าเรื่องก่อนหน้านั้นขึ้นมาเนี่ย คนดูจะ get ไหมว่าอาณาจักรมันใหญ่แค่ไหน ว่ามันมีใครสู้กับใครอ่ะ พูดง่ายๆ คืออันเนี้ยมันไม่มีใครเซตให้เรานะ ตอน Dune เนี่ยไม่มีนะ เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มอย่างนั้น มันเริ่มคือเกิดเหตุการณ์เลย แต่ Star Wars ถ้าเทียบกันนะ Star Wars มาปั๊บขึ้นมาก่อน ขึ้นเทคขึ้นข้อความมาก่อน เรารู้เลย อ๋อ จักรวาลมีสองขั้ว ขั้วหนึ่งดี ขั้วหนึ่งร้าย สู้กัน
เรื่องนี้จะเล่าตรงนี้นะเล่าแค่ตอนตอนเป็นเองเอาอันนี้ไปอ่านเอาไอ้ตรงกูจะเล่าตรงนี้
เออ ใช่อันนั้นเป็นประวัติ เออ นี่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งหนังแฟนตาซีมักจะเป็นอย่างนี้ หนัง อ่า ถ้าพูดว่า Star Wars เป็นหนังแฟนตาซีนะ มันก็จะเริ่มอย่างนั้น หรือแม้แต่พวกที่มาจากนิยาย มันก็จะเล่าเรื่องก่อนนิดนึง ให้คนดูเนี่ยรู้จักโลกของเขาก่อน ว่าโลกที่คนดูจะได้เห็นนี่คืออะไร มีใครบ้าง มีใครเกี่ยวข้องบ้าง แต่หนัง Dune เนี่ย กึ่งๆว่าคิดว่า คนดูเนี่ยคือรู้เรื่องหมดแล้วอ่ะ กูไม่เล่า คือมันมีสองส่วนนะ ยังมองว่าเออถ้าหนังมันเก่งมากพอ หนังมันเจ๋งมากพออ่ะ เดี๋ยวคนดูจะ get เอง ดูไปแล้วเราเนี่ย อย่างที่เราเป็นกันตอนนี้คือเราลุ่มหลงกันโลกที่มันเซตกลับมา โดยที่มันยังไม่ให้ detail เลยเลย กับอีกแบบนึงก็คืออะไรวะ มันพูดถึงอะไรอยู่วะ นี่คุณทิ้งคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยหรือเปล่า แต่สำหรับเรานะ การดูครั้งนี้ไม่เกิดปัญหาที่สองที่เราพูดไปเมื่อกี้ เพราะเรารู้สึกว่าพอเราดูเรายิ่งอยากรู้นะ เรายิ่งไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่า ซึ่งมันอาจจะเป็นวิสัยของการดูหนังยุคนี้ก็ได้นะ ที่แบบว่าดูหนังจบในโรงแล้วมันไม่จบแค่นั้น เราต้องไปสืบสื่ออื่นอีกอะเพื่อที่จะหาข้อมูลน่ะ จริงไหมนะ ถูกไหม
คือไปหาหลังจอไปอ่านหนังสือไปอ่านประวัติศาสตร์ไปอ่านเกร็ดมันว่ามีที่ไปที่มายังไง
ใช่ เหมือนกับว่ามันเป็นความยากของการทำจากหนังสือนะ เหมือน Lord of the Rings อ่ะ ถ้าถ้าเทียบกันนะ Lord of the Rings เนี่ย ถ้าใครจำได้ Lord of the Rings ภาคแรกเนี่ย เปิดเรื่องมาเนี่ย มันเล่าสรุปย่อ
ใช่
เออ
ถ้าพูดถึง The Lord of the Ring ผมพูดตรงนะผมอยากจะ save Lord of the Ring ไอ้ช่วงแรกอะที่เป็นเสียงผู้หญิงเล่าเรื่องอะว่า
ใช่ใช่ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงจากเรื่องเล่ากลายเป็นตำนานจากตำนานกลายเป็นเทพนิยายอะไรเงี้ยโหไม่เขียนได้ไงวะผมไม่คิดในใจโอ้โหไม่เก่งมากเลยสรุปเรื่องให้ให้กูด้วยเข้าใจเลยหลังจากนั้นไม่มีคำถามละทำอะไรกันทำเลยโอ้โหแบบ
ใช่ เหมือนกับ Lord of the Rings อ่ะ เนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นในยุคหนึ่ง ยุคก่อนหน้านั้นน่ะ มันสรุปให้เราฟังแล้ว เหมือนกัน เรามองว่าโครงสร้างคล้ายกันว่า Dune เนี่ย ยุคที่มันนำเสนอเนี่ย มันเหมือนมีเรื่องเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมาแล้ว การ set up บางอย่างมันเกิดขึ้น มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มาถึงยุคของพอ แต่ว่านี่แหละ ตัวหนังไม่เล่าก่อนหน้านั้น ถามว่าจำเป็นไหมที่คนดูต้องรู้อ่ะ สำหรับการดูหนังครั้งนี้อาจจะไม่จำเป็น การดูหนังภาคนี้นะอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราตามชีวิตพออย่างที่บอกแหละเราลุ้นว่าภารกิจของพอจะทำได้ไหม หรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่มันจะเข้ามาเป็นอุปสรรคกับพอเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนประเด็นก็คือและตัวละครอื่นๆล่ะตอนนี้ทุกอย่างมันน่าสนใจไปหมดไงมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เราอยากรู้อีกเราอยากรู้อีกขณะที่หนังเรื่องอื่นหนังที่เป็นหนังแนวเนี้ยหนังที่มันเป็นทำจากหนังสือก็ตามหรือเป็นไซไฟเองก็ตามเนี่ยมันมักจะให้รายละเอียดอย่างอื่นก่อนก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อเรื่องหลัก ของตัวละครแค่กลุ่มหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า
อืมถ้าเราเข้าใจแต่ต้นเนี่ยแหมเพลินเลยนะเพลินมากแต่ว่านั่นแหละมันจับเราโยนลงไปในทะเลที่เราต้องว่ายเองหมดเลยอะแบบโอ้กูจะไปทางไหนวะเนี่ยทิศกูยังไม่รู้เข็มทิศไปทางไหนอะไรมัน
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
หนังท่ามกลางไซโคมันคือมันไซโคด้วยนะแล้วเรามองก็คือความอยากของเราแล้วความเป็นปริศนาแล้วก็มันเหมือนไซโคเราว่ามันคืออะไรนะ กับการที่ไซ Star Wars มันมีตัวตลกอ่ะ เปรียบเทียบกันเลยนะว่ามันหนัง <laughs> ที่มันมีหุ่นกระป๋องมีมุกตลกมีอะไรที่ที่ที่มันเลี้ยวล้อที่ผู้ช่วยพระเอกนางเอกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้มันต่ำไปแล้วก็โซโล่ในตัวเด่นแล้วก็โซโล่บรรยากาศของดวงดาวอย่างเดียวเนี่ยมันคนละ feel กันเลยบอกว่า ชอบแบบไหนมากกว่ากันหรือว่ามันมาดีแล้วเป็นลายเส้นของมัน
มันแล้วแต่คนชอบอะนะตอนนี้ทุกคนก็จะมองว่าเออมันต้องเทียบกับ Star Wars เพราะมันมีความใกล้เคียงกันสูงมากคือ Star Wars มันก็ย่อยง่ายอะสำหรับ Dune มันเลยกลายเป็นเหมือนหนังดราม่าหนักๆมันอยู่ที่คนชอบละกันเพราะว่า Star Wars จริงๆมันก็มีความ หนักหน่วงอยู่นะมันก็มีเนื้อเรื่องมีความซับซ้อนบางอย่างอยู่ในโลกของเขาเองมันยังมีประเด็นซ่อนเร้นที่เป็นประเด็นรุนแรงประเด็นใหญ่ที่สะท้อนปัญหาสังคมเหมือนกันแต่มันอาจจะโดนลืมด้วย ด้วยลีลาการเล่าที่ เอาความสนุกเข้าว่าเอาฉากแอคชั่นเข้าว่า เอากิมมิคเข้าว่า เอาของเล่นเข้าว่า Star Wars เป็นอย่างนั้นขณะที่ Dune เนี่ยก็คือเจาะลงไปเลย เจาะเรื่องของจิตวิญญาณเจาะเรื่องของการเมืองเจาะเรื่องของความหนักหน่วงของความโหดร้ายของโลกของเขาซึ่งมันก็ทำให้การดูเนี่ย มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งไงความสนุกแบบ Star Wars ก็ เราสามารถสัมผัสได้ด้วยความเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องที่รวดเร็วหรือตัวละครที่มีสีสันมากกว่านี้หรือเยอะกว่านี้ขณะที่ Dune เนี่ยความสนุกมันอยู่ที่ เราเข้าไปสำรวจ ตัวละคร พวกนั้นนะเราเข้าไปเจาะลึกถึงภาวะจิตใจเขาเราเข้าไป ติดตามภารกิจของเขาในแบบที่ ลึกซึ้งกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบว่าคุณชอบแนวไหนถามว่าอันไหนดีกว่าก็ตอบไม่ได้แล้วแต่คนชอบมากกว่า
มันดีทั้งคู่แล้วชอบทั้งคู่ก็ได้คือบอกว่า
ไม่ไม่ก็สรุปได้ว่าถ้าชอบอันไหนอันนั้นแหละดีกว่า
มานั้น
ดูดูช่วงไหนทำมาทำทำมาเหอะกูดูหมดแหละ
มองอีกมุมหนึ่งก็คือการที่มันไม่ให้ detail เรื่องราวหลายอย่างเนี่ยคือเขาเหมือนเขาสร้างโลกที่มันเป็นแบบเฉพาะที่เราเห็นนะให้คุณเข้าใจว่าโลกมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่านะเรามองอย่างนี้นะว่าเทคโนโลยีที่มันใช้ในหนังคือมีแค่นี้แหละ จักรวาลของ Dune เนี่ยมันมี ภาพประมาณนี้แหละการต่อสู้ต้องเป็นสไตล์แบบนี้เท่านั้นไม่ได้มีปืนเลเซอร์ไม่ได้มีอาวุธที่ทันสมัยกว่านี้การขนส่งหรือวิธีการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นจักรวาลของ Dune เท่านั้นคุณไม่ต้องไปผสมผสานกับเรื่องอื่นมองได้อย่างนั้นเหมือนกันนะคือพยายามที่จะแบบโฟกัสว่าหนังเขามีความเฉพาะตัวอยู่เขามีแบบฉบับของตัวเองแต่ว่าสำหรับคนดูทั่วไปเราเห็นงานไซไฟอย่างอื่นมาเราเห็นพอมียานอวกาศปุ๊บแสดงว่าคุณต้องมีอย่างอื่นพ่วงมาด้วยทำไมเรื่องนี้ไม่มีแค่นั้นเองมากกว่ามันเป็นมันเป็นภาพจำมันความรู้สึกที่มันฝังหัวเรามาแต่แรก
อ่ะ ให้คะแนนกันไหม
อยากให้ลองใช้คำนี้ดีกว่า แต่ส่วนตัวชอบส่วนตัวชอบหลงไหลเลยล่ะชอบมากกับโลกของ Dune ดูหนังจบ แต่ตัวเองไม่จบต้องไปหาข้อมูลอีกเพียบเลยในการที่จะเข้าใจหนังเรื่องนี้หรือเข้าใจโลกของหนังเรื่องนี้นะแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่หนังมันกระตุ้นให้กับคนดูก็คือสร้างความอยากรู้อยากเห็นคนที่ไม่เคยรู้จักโลกของ Dune เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าหนังเรื่องนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากจนเราต้องเข้าไปหาหวังว่าภาคสองมันจะให้ detail หรือ มี เทคนิคการเล่าเรื่องที่มัน เข้าใจง่ายกว่านี้นิดนึงแล้วกันแต่ถ้าสนใจนี่คือหนังที่น่าเข้าไปลองมากน่าเข้าไปเจาะมันทีละอย่างทีละอย่างมากมี detail หลายอย่างที่น่าสนใจมากก็คิดว่าถ้าจะให้คะแนนนะขอให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ
โดยส่วนตัวเราคิดว่าหนังมันท้าทายเนาะเพราะมันมีปริศนาชอบหนังประเภทนี้ที่มันเหมือนจะตื่นเต้น แต่ไม่ตื่นเต้นแต่ในความไม่ตื่นเต้นมีความตื่นเต้นอ่ะมันมีเสน่ห์ลึกลับอ่ะก็เลยบอกไม่ถูกว่าหนังเรื่องนี้มันมีมูทโทนของความน่าค้นหามันสร้างกระตุ้นความอยากรู้ให้เราใน part ต่อไป แล้วหวังว่า part ต่อไปมันจะบอกเรามากกว่านี้หรือว่าจะเครียดมากกว่านี้ด้วยความท้าทายก็ให้อยู่ที่เก้าคะแนน
ผมชอบดีไซน์นะ ดีไซน์ยานอวกาศมันเท่ชิบหายเลยว่ะไออุปกรณ์ไซไฟแล้วกัน ผมว่า Dune เนี่ย ผมซื้อว่ะ ผมชอบ ผมชอบงาน production design ของ Dune ที่แบบมันเท่อะมันเท่ มันดูไซไฟ ถ้าจะบอกว่า Dune เนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนก่อนเข้าไปดูผมคาดหวังแล้วกัน ผมคาดหวังมันมากพอสมควร ด้วยกระแสที่บอกว่ามันคือหนังการเมือง ผมรู้สึกว่ามันมี element การเมืองอยู่เยอะ มันมีเรื่องราวของการคานอำนาจการมันมีความขัดแย้งระหว่างอำนาจขั้วอำนาจหรือการกดขี่ชนชั้นอะไรบางอย่าง element มันเยอะนะ เรามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังว่าโอเค จากต้นทางมันมายังไงที่เป็นหนังสือ เราก็รู้สึกว่ามันเยอะนะ แต่เรารู้สึกว่ามันพาเราไปสารวนอยู่กับตัวพอลเยอะเกินไปหน่อย แทนที่จะพาเราไปสำรวจความเป็น DUNE แนวคิดในการเข้ายึดครองหรือมนุษย์ที่มันปกครองคนมันคิดยังไงกันมันจะขยายอาณาจักรอะไร อย่างที่บอกถึงแม้ Star Wars เป็นหนังโฉงฉางแต่ถ้าคิดดูดีๆเราก็อาจจะจับมันได้ง่ายกว่า Dune ที่แบบเออ Dune มันอาจจะจับได้ยากหน่อยเพราะว่าสุดท้ายทุกอย่างมันไปหนักอยู่ที่พออย่างเดียวเลย ถ้าเกิดมันให้เข้าใจโลกความเป็น Dune มากกว่านี้ มันอาจจะสนุกได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย enjoy ได้มากกว่านี้ ก็เลยในเมื่อหนังมันไม่ปราณีเราเลย ผมก็จะให้คะแนนแบบไม่ปราณี หกคะแนนครับ สวยทุกอย่างสวยหมดเลย ผมชอบดีไซน์ ยานอวกงอวกาศคือเท่เท่มากเลยนะ คือแบบทุกอย่างมันดีหมดเลยนะ แต่นั่นแหละคือแบบบางทีผมว่าบางคนอาจจะหลับได้ แต่รับประกันว่าเขาเอาอยู่ด้วยเวลาแอคชั่นแอคชั่นผมว่าเขาเอาอยู่ดีไซน์ การต่อสู้แต่ละอย่างผมว่าเขาเอาอยู่ เพราะว่ามันมันเท่อะเออ แต่ละอย่างมันเท่หมด แต่นั่นแหละการค่อยๆเล่าเรื่องอาจจะง่วงๆหน่อย ถ้าเกิดบางคนถ้าไม่ถูกจริตกับผู้กำกับคนนี้นะ สรุปสิริรวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด คะแนน อยากให้ไปดูแล้วกัน ผมยังรู้สึกว่าจอใหญ่มันมันดีกว่า จอใหญ่มันดีกว่า อันนี้ไม่ได้แบบว่าเพื่อจะพูดแบบไปดูโรงหนังก็เถอะ แต่เออ ไอฉากหรืออะไรต่างๆ พอมันจอใหญ่มันจะรู้สึกอลังการขึ้นไปอีกแบบเรื่องการต่อสู้หรืออะไรเงี้ย
การดูในโรงสำหรับหนังเรื่องนี้มัน impact มากนะ ด้วยงานสไตล์ภาพ รวมถึงงาน production design ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ภาพที่เราเห็นในโรงมันตื่นตาตื่นใจมาก รวมถึงเรื่องงาน sound design ต่างๆด้วยนะ เสียงเพลงหรือเสียง sound ประกอบที่มันทำให้เกิดอารมณ์ร่วมกับหนังอะเรารู้สึกว่าดูในโรงมันได้ผลมากกับความกดดัน ความน่ากลัว ความลุ้นระทึกอะไรบางอย่างเนี่ยเออ
หนังเรื่องนี้มันพลังภาพเต็มๆเลย Impact จากภาพนิ่งๆ เงียบๆ สงบนี่ทั้งนั้นเลย
มันถึงเรื่องของสเกลหนังด้วยนะ คือพอเราเห็นภาพพวกนี้สิ่งก่อสร้างต่างๆ มันทำให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่มัน set up ขึ้นมาของโลกที่มัน set up ขึ้นมา มันคือความเวิ้งว้างของทะเลทรายที่มันใหญ่แบบสุดลูกลูกตา มันคือความน่ากลัวได้ด้วยในเวลาเดียวกัน หรือแม้แต่หนอนเนี่ยการโผล่มาแต่ละครั้งนี่คือแบบมันคือภัยคุกคามระดับหายนะนะ เทียบกับมนุษย์ที่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวอ่ะ มันเล็กจ้อยมากที่คุณจะไปสู้กับพลังของธรรมชาติพวกนั้นอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นภาพจำที่ดีของหนังเรื่องนี้กับการงานดีไซน์พวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
โอเค นี่เป็นคะแนนจาก doc หนัง ถ้าชอบไม่ชอบไงพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ ทั้งสองช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Search doc Doc ตามด้วยคำว่าหนัง ก็จะเจอแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้รับการแจ้งเตือน ถ้า doc หนังเราอัพคลิปใหม่ๆ ก็จะมี notification แจ้งเตือนได้ทันทีสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันไว้ เดี๋ยวมาคุยกันแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ